ครับ
ส่วนตอนนี้นะคะทางด้านของจังหวัดกระบี่ก็พร้อมอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศที่จังหวัดกระบี่กันกับคุณจิรวัตรปลอดวงนะคะเชิญเลยค่ะ
อ่า ครับสวัสดีครับท่านประชาธิปัตย์จังหวัดครับ
ครับปะเพียงครับสวัสดีครับปะเพียงครับ
ครับผันปลื้มมั้งครับบรรยากาศวันนี้ครับ
ครับก็บรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้าเลยครับเบาเพียงครับเพราะว่ากระบี่ก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากพรรคการเมืองใหญ่ในต้องตกต่างข้ามพรรคเลยอ่านะครับ
อืม
แต่การตอนนี้ขั้นตอนของการ จับฉลากนะครับเพื่อจะยื่นใบสมัครการเสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับถึงตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับพรรคการเมืองต่างๆเข้ามาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับคนรถแรกคนสมัครปักหัวกองเชียร์กันมาแน่นสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับถึงเป็นสถานที่รับสมัครในวันนี้ครับด้านหน้านี้นะครับถนนด้านนอกเนี่ยรถจอดแน่นเตรียมหมดเลยนะครับผู้สมัครจากพรรคต่างๆก็เตรียมป้ายมาพร้อมกันเรียบร้อยพร้อมที่จะติดเบอร์รับสมัครรับเลือกตั้งนะครับต้องจากวัดกระบี่โดยขอพรรคใหญ่ๆนี้คนของเชียร์กันมาจำนวนมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่พรรคใหญ่ๆต่างจับตาจับจองที่จะได้ที่หนังจากจังหวัดกระบี่เพราะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับมี เขตเลือกตั้งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเขตนะครับจากเดิมในสองเขตครับโอธรรมะของพรรคใหญ่
อืมใช่ อืมอืม
ลงไป
พี่ไม่ได้พี่ลองลองนิดนึง
นะครับ ปักละเขตเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสามเขตนะครับตามตระกูลดังการส่งกันครบทุกเขตเหมือนกันนะครับ
อืมเนี่ยมีช่อง อืม
ถ้าวันนี้เป็นวันแรกของการรับสมัครการรับเลือกตั้งนะครับโอ้ชาวตามากันตั้งแต่ก่อนที่แปดถึงนะครับเป็นกกตเองก็เป็นไปตามระเบียบนะครับที่จะต้องให้ผู้สมัครเนี่ยตกลงกันก่อน
อืม
ว่าจะตกลงกันได้ไหมก็จะ หยิบฉลากก่อนหยิบฉลากหลังนะครับเพื่อที่จะได้ลำดับที่ที่จะไปยืนไปสมัครนะครับแต่บังเอิญว่า คุยกันแล้วเคลียร์กันแล้วนะครับพูดคุยกันแล้วครับปรากฏว่าทุกคนบอกว่า อยากให้จับฉลากดีว่านะครับอยากจะจับฉลากเพื่อความยุติธรรมในการนะครับตกลงกันในปาราเราคือรวดหรือไม่ลงนะครับรวดหรือไม่ลงตกลงกันไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีการจับฉลากนะครับเพื่อให้ได้ลำดับที่จะไปยืนไปสมัครกับปรากฏว่าต่างสามเขตก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับการต่างผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะครับก็ได้จับฉลาก
อืม
ให้กับผู้ที่มาที่ไปสมัครในวันนี้ตกต่างสามเขตเสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยนะครับตามกลางกองเชียร์เชียร์โยรองเมื่อได้เบอร์ไม่เล็กสมัครกล้องกล้องตัวเองนะครับไล่คนกระจมว่างในไม่เล็กที่อยากจะได้ไล่คนก็บอกว่าทำไม่ถือได้หรือได้ก็ได้พร้อมที่จะไปรณรงค์หน้าเที่ยงเลือกตั้งในพื้นที่นะครับและก็วันนี้ต่างรองผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
กระบี่นะครับนายนวัฒน์โพธิ์ปริงนะครับก็มาเป็นสักขีพยานมาให้กำลังใจมาเป็นเกียรตินะครับในการรับสมัครในวันนี้ด้วยนะครับทั้งน้องนี่อย่างคึกคักมากเลยครับเพื่อนครับทั้งน้องนี่
อืม
เล่นบรรดาทางผู้สมัครทางกองเชียร์นี่คือตักตอนนี้เพราะว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนตอนนี้กำลังที่กำลังพบอยู่หนังเนี่ยคือที่คือเป็นผู้สมัครที่ได้ลำดับที่จะยื่นใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็
ครับ ครับ โอ้โอ้กันเลยดู
เข้าไปนะครับสมัครจองนะครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้
ครับยืนไก่เข้าไปสมัครจองครับ
ค่ะตอนนี้ล่าสุดผู้สมัครกี่คนล่ะคะ
ครับเอาเรียนครับ
ครับ ผู้สมัครกี่คน
อ่านะครับตอนนี้การเข้าไปยืนใบใบสมัครกันอยู่นะครับหลังจากนี้ก็ได้มีการ
อ่า
ตรวจสอบนะครับหลักฐานการสมัครว่าแต่ละคนที่ยื่นมาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรคนก็จะได้ไม่เลขตามลำดับที่สมัครรับเลือกตั้งกันไปนะครับหากว่ามีปัญหาก็จะมีการลดลำดับไม่ไม่เลขนะครับในการยื่นใบสมัครมาจะเป็นไม่เลขของผู้สมัครในการการลงมาเสี่ยงเลือกตั้งนะครับสำหรับจังหวัดกระบี่นะครับ
อืม
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งมีผู้สมัครเก้าคนจากเก้าพรรคด้วยกันนะครับเขตเลือกตั้งที่สองก็มีผู้สมัครแปดคนจากแปดพรรคนะครับเขตเลือกตั้งที่สามก็มีผู้สมัครเก้าคนจากหกพรรคนะครับถึงท้องจังหวัดกระบี่เนี่ยมีสามเขตเลือกตั้งนะครับเออทางจังหวัดมีเป็นอำเภอนะครับแบ่งเป็นสามเขตเขตเลือกตั้งที่หนึ่งก็มีอำเภอเมืองกระบี่อ่านะครับและก็อำเภอเหนือคลองนะครับยกเป็นตำบลโคกย่างตำบลห้วยยูงและตำบลปากกาไส้
ครับ อืม อืม อืม
ส่วนเขตเลือกตั้งที่สองก็มีอำเภออ่าวลึกยกอำเภอนะครับอำเภอปลายพระยาก็ยกอำเภออำเภอเขาพนมก็ยกอำเภอนะครับส่วนเขตเลือกตั้งที่สามก็เป็นอำเภอกองขอมอำเภอลำทับอำเภอเกาะลันตาอำเภอเหนือคลองนะครับจะขอตำบลโคกย่างห้วยยูงและตำบลปากกาไส้นะครับมีอยู่สามเขตเลือกตั้งก็สำหรับข้อมูลนะครับข้อมูลของผู้สมัครก่อนหน้านี้นะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งปีหกสองที่ผ่านมาเนี่ยครับมีผู้มาจ่ายสิทธิ์นะครับต้องเส้นเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสองคนนะครับจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เนี่ยสามแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบคนนะครับถือเป็นอาคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเก้าจุดห้าแปดนะครับก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับจะมีบัตรเสียประมาณหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็คิดเป็นร้อยละสี่จุดเจ็ดห้านะครับแต่ก็มีบัตรที่ไม่เหลือผู้สมัคร สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่นะครับคิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับส่วนในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คนนะครับทาง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งเองก็ตั้งเป้าไว้ว่าเดี๋ยวนี้ต้องทำให้ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ผู้มาจากสิทธิ์เลือกตั้งเป็นห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่นะครับก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากๆนะครับเพื่อจะได้รวมกันจัดสรรคนดีคนที่มีคุณภาพอยากเข้าไปทำหน้าที่แทนเราในสภาผู้แทนราษฎรนะครับนี่ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับกำลังดีกันอย่างคึกคักนะครับ
ครับ
ค่ะ
การพรรคต่างๆกัน กันมาพอสมควรเดียวเดียวนะครับกองเชียร์ต่างๆก็ยังคงนะครับมาให้กำลังใจและก็ถ่ายรูปได้กับผู้สมัครกันอย่างคึกคักเลยครับเพียงครับ
อืมครับผมขอบคุณพี่เบ้ามานะครับนะ
ค่ะ
อ่าพี่เบ้าจิรวัตรปลอดวงศ์นะครับจากกระบี่ประชาสัมพันธ์ประจำจังหวัดกระบี่
ใช
นะครับขอบคุณมากครับ
่ อ่ากระบี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ว่าปีที่แล้วนู้นนะคะก็มีซ่องเขตนะคะปีนี้เพิ่มเป็นสามเขตแล้วก็ตอนนี้ค่ะผู้สมัครก็คือเขตหนึ่งตอนนี้มาแล้วเก้าคนเขตสองแปดคนเขตสามหกคนที่มาพร้อมๆกันก็ต้องจับสลากกันอันนี้จับสลากไม่ใช่ว่าเขาตกลงกันไม่ได้นะเขาตกลงกันได้แล้วว่าข้อจับสลาก
ครับ อ่า เก้าคน <laughs> นะครับถ้ามันจะไม่ต้องจับนะครับใครๆอยากได้ไม่เล็กตัวเดียวอะไรเล็กต้นๆเล็กจำหมายอะไรกับแบบนี้แหละนะ
อ่า <laughs> ค่ะ ตอนๆแล้วนะอ่า ค่ะ